ในปีนี้ได้จัดการแข่งขัน กีฬากลุ่ม C E O วังหินหนึ่งขึ้นในวันที่ หก ถึงวันที่ เก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวม สี่ วัน มีการแข่งขัน หก ชนิดกีฬา และมีนักเรียนเข้าทำการแข่งขันทั้งหมด สิบเก้า โรงเรียน โดยมีนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ คน คณะครู ผู้บริหารและบุคลากรจำนวน สี่ร้อย คน วันนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว เพื่อเป็นเกียรติให้แก่นักกีฬา เจ้าหน้าที่และคณะกรรมการและการแข่งขัน ผมขอเรียนเชิญท่านประธานได้โปรดประกอบพิธีเปิดการแข่งขันกีฬากลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาแบบบูรณาการ C E O วังหินต่อไป
เขตหนึ่งมอบหมายมาในวันนี้นะคะเห็นภาพกิจกรรมนะคะที่ท่านประธานกลุ่มได้รายงานการแข่งขันเริ่มมาตั้งสี่วันแล้วนะคะนี้นะคะ มีสติปัญญาในการที่จะเล่าเรียนนะคะในการที่เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์คนหนึ่ง นะคะไม่ใช่แค่มีที่สมองเท่านั้นแต่จะต้องอยู่ในร่างกายที่สมบูรณ์ การจัดการแข่งขันที่ท่านประธานกลุ่มท่านผู้บริหารทั้งสิบเก้าโรงเรียนและพี่น้องชุมชนภาคีเครือข่ายร่วมกันจัดนี้ล้วนแล้วแต่เป็นกิจกรรมที่จะ ทำให้เด็กๆของเรามีความรู้ขึ้นมานะคะขอให้การดำเนินการแข่งขันเป็นไปตามวัตถุประสงค์ราบรื่นและให้ได้ถ้วยรางวัลกลับไปโรงเรียนทุกคนนะคะได้เวลาอันสมควรแล้วขอเปิดการแข่งขันกีฬา กลุ่ม C E O วังหินหนึ่งณบัดนี้ค่ะ
กีฬา
ต้องขอบคุณท่านดรเมธาทองสูนมากนะคะท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขต
คน ผลของการฝึกตน เล่นกีฬาสากลตาลาลา ไม่ชอบเอาเปรียบเทียบแข่งขันสู้กันซึ่งหน้าอย่าลับหลังมัวส่วนตัวเบื่อเหลือกำลัง
นักกีฬากล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ขอประกาศตนณที่นี้ว่า ข้าพเจ้า คือนักกีฬาสมัครเล่น
ให้
และขอปฏิญาณตนว่า ข้าพเจ้า จะแข่งขันกีฬา ด้วยจิตใจของนักกีฬา อันแท้จริง
เอาใจสะดวกไม่ใช่ชั่วไม่ว่างานหรือเล่นเป็นไม่กลัวร่วมมือกันทั่วก็ใช่อยู่ ฮึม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 กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษห้า ให้ พวกเรานักกีฬาใจกล้าหาญเชี่ยวชาญชิงชัยไม่ย่นย่อคราวชนะรุกใหญ่ไม่รีรอคราวแพ้ก็ไม่ท้อกัดฟันทน ฮึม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 กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษห้า ให้ห้า ให้กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก่กองกิเลสทำคนให้เป็นคน ผลของการฝึกตน เล่นกีฬาสากลตาลาลา ร่างกายกำยำล้ำเลิศกล้ามเนื้อก่อเกิดทุกแห่งหนแข็งแรงทรหด อดทนว่องไวไม่ย่นระย่อใคร ฮึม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 กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ ห้า ให้ ห้า ให้กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก่กองกิเลสทำคนให้เป็นคน ผลของการฝึกตน เล่นกีฬาสากลตาลาลา ใจคอมั่นคง ทรงศักดิ์รู้จักที่นี้ที่ไล่รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยไว้ใจได้ชั่วทั้งรักชัง ฮึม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 กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ ห้า ให้ห้า ให้กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก่กองกิเลสทำคนให้เป็นคน ผลของการ ฝึกตน เล่นกีฬาสากลตาลาลา พวกเรานักกีฬาใจกล้าหาญเชี่ยวชาญชิงชัยไม่ย่นย่อคราวชนะรุกใหญ่ไม่รีรอคราวแพ้ก็ไม่ท้อกัดฟันทน ฮึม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 กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษฮ่า ให้ฮ่า ให้กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก่กองกิเลสทำคนให้เป็นคน ผลของการฝึกตน เล่นกีฬาสากลตาลาลา ร่างกายกำยำล้ำเลิศกล้ามเนื้อก่อเกิดทุกแห่งหนแข็งแรงทรหด อดทนว่องไวไม่ย่นระย่อใคร ฮึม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 กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษฮ่า ให้ ฮ่า ให้กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก่กองกิเลสทำคนให้เป็นคน ผลของการฝึกตน เล่นกีฬาสากลตาลาลา